สามครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเทพรัตน์พื้นบาทนะครับ ครูโรงเรียนประชาสามัคคีนะครับ วันนี้ทำการเปิดห้องเรียนนะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ โดยกลุ่มนักเรียนที่เราใช้ก็คือป .6/2 ครับจำนวน 16 คนนะครับสำหรับผลสำเร็จนะครับที่ได้จากการเปิดห้องเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือเห็นว่านักเรียนทุกคนนะครับ ก็คือได้แสดงความคิดเห็นของเขาออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่ถูกต้องหรือผิดนะครับ ถ้าผิดเราก็สามารถที่จะช่วยแก้ไขความคิดเห็นที่ผิดพลาดของเขาได้นะครับ ส่วนข้อดีก็คือเราเห็นเด็กหลาย ๆ คนที่ ในบางครั้งเขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ เขาได้เขียนความคิดของเขาออกมา หรือไม่ก็ได้ลองถามได้ลองปรึกษากับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นความสำเร็จนะครับที่เกิดในวันนี้ ส่วนสิ่งที่จะปรับปรุงในครั้งต่อไปนะครับ ก็คือจะพยายามใช้กิจกรรมที่มัน active มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่ายังมีนักเรียนบางคนนะครับที่รู้สึกว่าง่วงนอนมีการง่วงนอนหรือว่าฟุบลงไปกับโต๊ะก็มีนะครับ จะพยายามหากิจกรรมที่ active เช่น ใช้คะแนนใช้กระดานคะแนนนะครับ หรือออกไปเขียนที่หน้ากระดานนะครับ เพื่อให้เด็กสามารถขยับเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับครับขอบคุณมากครับ